ขวดนี้ผมใช้60 บาท เห็นความต่างไหมครับ ราคา พอๆกันนะหาก็คือว่าลูกมันโตก่อนแล้วไอ้ดอกมันยังร่วงไม่หมดนะครับ มันก็จะทำให้แบบว่า ข้อดีแล้วก็ข้อเสียมันมีข้อเสียอย่างเดียวนะครับฮอร์โมนที่เราทำเองตาม หมักเองตามธรรมชาติสูตร
คำเตือน ช่องนี้นำเสนอ เกร็ดความรู้ สาระปนความบันเทิง แบ่งปันจากประสบการณ์คนทำจริง มีการบรรยายในสไตล์ที่เป็นของตัวเรา หากคลิปนี้ยังไม่ถูกใจ ยังมีคลิปดีๆอีกมากมายในช่องของเรานะครับ
สวัสดีครับ วัยรุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่นะครับส่วนผม เกษตรกรรุ่นใหม่นะครับผมเกษตรหรรษาไร่สีทองนะครับ วันนี้ ไขข้อข้องใจหลายคนทักมาถามแล้วเกี่ยวกับเรื่อง ตัว ฮอร์โมนไข่ขาวของเราสูตรเทอร์โบเร็วแรงทะลุเลยนะครับผมนะสูตรตัวนี้นะครับสูตรสุดยอดสูตรเทอร์โบนะครับกับไอตัวฮอร์โมน2ตัว ที่เราใช้นี่เลย อะไรดีกว่ากันนะครับอะไรเป็นยังไงแล้วอย่างไหนมันเหมาะกับ พืชแบบไหนยังไงวันนี้จะมาอธิบายข้อดีข้อเสียทุกสิ่งทุกอย่างไขข้อข้องใจเลยนะครับผม กระทั่งเรื่องราคานะกระทั่งเรื่องราคาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเลยนะครับผม อ่ะมาเริ่มกันด้วยตัว นี้ก่อนเลย นะครับผมตัวนี้คือยาร่าแคลซิพัทกับยาร่าแม็กแทร็กนะครับตัวนี้2ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ผมใช้อยู่ประจำในไร่ในสวนเลยก็คือมีแคลเซียมโบรอนนะครับแล้วก็ตัวแมกนีเซียมเป็นหลักแล้วก็จะมีธาตุอาหารเสริมอาหารรองเป็นพวกสังกะสีโบรอนอะไรพวกนี้ก็อีกนิดนึงนะครับเสริมมาอีกนิดนึงนะครับซึ่งที่ผมใช้นะครับผมว่าผลตอบรับมันค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยก็มะละกอค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับขั้วเหนียวมาก แมกนีเซียมก็ช่วยให้ใบเขียวใบดกนะครับช่วงนี้ก็ หน้าฝนเนาะใบมันก็ร่วงบ่อยหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวน้ำไม่มีเดี๋ยวใบร่วงเดี๋ยวน้ำเยอะใบร่วงนะครับก็ลามาใบร่วงตัวนี้นะครับจะช่วยให้ มันเร่งการใบอ่อนเร่งมาเป็นใบแก่ก็คือช่วยเรื่องใบด้วยนะครับส่วนแคลเซียมโบรอนตัวนี้นะครับก็ช่วยเรื่องดอกเรื่องผลนะครับแล้วก็ความแข็งแรงทั่วไปแล้วก็ดอกผลเนาะขั้วเหนียวอะไรต่างๆความเพี้ยนไม่เพี้ยนตัวนี้ก็2ตัวนี้ถือว่าเป็นฮอร์โมน เหมือนเป็นฮอร์โมนสามัญประจำไร่ของผมนะ2ตัวนี้นะครับ ที่ผมใช้อยู่ตลอด แล้วที่ผ่านมาผมได้ทำการทดลองฮอร์โมนไข่ขาวสูตรพิเศษของผมนะครับหมักแค่3วันนะ เป็นสูตรเทพทำง่ายนะครับผมแล้วก็ได้ลองมาฉีดพ่นในไร่ตอนแรกผมก็ลองที่บ้านนะลองที่บ้านลองกับพืชผักสวนครัวแล้วก็มะละกอที่บ้านเขาก็ดูโอเคมันจนถึงจุดจุดหนึ่งนะผม อยากจะเอามาเทียบเลย เป็นยังไง ผมก็ได้ลองฉีดอยู่ ข้างหลังแถวหน้าๆที่ผมได้เห็นทุกวันนะ ผ่านมาประมาณ เกือบอาทิตย์ละ รู้สึกว่า มันก็ เกือบพอๆกันเลยนะ เกือบพอๆแล้วสิ่งที่ผมเจอมากกว่าสิ่งที่ผมเจอมากๆกว่านะ ก็คือว่าเรื่องดอกเรื่องผลเขาอะตัวที่ใช้ตัวเนี้ยนะครับใช้ไอตัวฮอร์โมนไข่ขาวของผมนะ ดอกของเขาอะ แล้วก็ผลของเขาอะ ผลมันโตทะลุดอกอะเคยเห็นไหมเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวไปดู ตอนนี้ ฮอร์โมนไข่ขาวสูตรเทอร์โบของผมนะครับ หลังจากที่ผมฉีดไปประมาณ3วันนะครับโดยสัดส่วนที่ผมใช้เนาะ100 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร และผมฉีดเยอะไป มันปรากฏว่ามันเกิดเคสนี้
เดี๋ยวมาคล้ายๆว่า
คือว่า
มาเตือนนิดนึง
มาเตือนนิดนึงนะเตือนนิดนึงนะ ปริมาณสัดส่วน100 ซีซีของเราอาจจะลดลงเหลือประมาณสัก 70-80 ได้นะ
ไม่ปริมาณน่าจะเท่าเดิมแหละ
ปริมาณเท่าเดิมแต่ปริมาณการฉีดอะ
ใช่พอเราฉีดอัดไง
โอเคคือหลังจากที่ผมเหลือเนาะผมใช้แล้วมันเหลือในถังเนาะที่ผมไปฉีดแล้วก็ผมมาฉีดแถวข้างหน้าแล้วก็ต้นนี้ต้นหนึ่งครับที่ผมอัดเขาเยอะที่สุดปริมาณเท่าเดิมนะครับ100 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรเนาะ
ตัวนี้มันแคะไง
ผมอัดเขาเพราะมันเป็นต้นแคะสังเกตนะทุกคนจะสังเกตถ้าเกิดมีวิดีโอผ่านไปผ่านมาตรงเนี้ยผมจะถ่ายไว้แล้วมันแคระ หลังจากที่ผมฉีดไป หนึ่งปรากฏเลยนะ พุ่มมันแยกชั้นเลยผมจะบอกให้ คือ
มัน
ไอ้ข้างหน้าเนี่ยผมฉีดนะผมฉีด ประเด็นอย่างหนึ่งคือพุ่มมันแยกชั้นเลยอ่ะ
คือน้ำยาที่เหลือจากสาธิต ที่เราสาธิตให้ดูวันนั้นอ่ะมันเหลือพี่แกก็เลยเอามาอัดซะ
สังเกตไหม พุ่มเนี่ยมันเป็นสองชั้นเลยงงไหมครับ พุ่มมันเป็นสองชั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่ง ก็คือดอกผมว่าผลมันออกแรงเกินอ่ะ
มันดีเกิน
ผลอ่ะมันปี๊ดเกินจนมันผิดรูปผิดทรงเลยเห็นไหมมันปี๊ดเกินอ่ะ
มือบังค่ะ ไอ้ลูกนี้วันก่อนที่เราจะพ่นอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อน มันเป็นตอร์ปิโดสวยเดี๋ยวนะไม่โฟกัส แต่
จะมาดูดอกลูกนี้ คือจะเห็นว่ากลีบดอกเขายังไม่ยังแบบว่ายังไม่ลอกออกยังไม่เปื่อยคือยังแบบว่ายังไม่เหี่ยวผิดสภาพแต่ลูกเขาแตกปีกออกมาแล้วอ่ะ
แรง
เข้าใจไหม
มันแรงเกิน
แรงเกิน
ปรี๊ดเกินไปเร่งเขาเกินไปอะค่ะ
เร่งเกิน
อย่างลูกเนี้ยณวันก่อนที่เราฉีดอะลูกเนี้ยเป็นกระเทยสวยตอร์ปิโดแต่ พอเราฉีดไป3 วันมัน
คือตามหลักเขานะครับเดี๋ยวดอกตรงนี้นะครับไข่มันอยู่ข้างในใช่ไหมเดี๋ยวดอกเขามันจะค่อยๆเริ่มแห้งค่อยๆเริ่มแห้งแล้วก็ดอกเขาจะโตทันกันนะครับ บางลูกที่โตไม่ทันกันที่เราเจอปัญหานะ ที่เราเจอปัญหาก็คือว่าลูกมันโตก่อนแล้วไอ้ดอกมันยังร่วงไม่หมดนะครับมันก็จะทำให้แบบว่าเป็นรอยเป็นแผลอะไรอย่างนี้ได้นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประการหนึ่งที่เป็นผลข้างเคียงของการที่มีฟอสฟอรัสสูงนั่นเอง <laughs> แล้วประเด็นนมที่ผมใช้เป็นนมไฮฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสสูงปิดนะครับ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ตัวนี้สอนให้รู้ว่าฉีดได้แต่อย่าฉีดเยอะครับนี่คือการ overdose ของฮอร์โมนเหมือนกันก็ใส่เยอะไปก็มีผลนะครับ
อะไรที่มากเกินไปมัน
อะไรที่มากเกินไปก็ไม่ดีปริมาณเน้นปริมาณสัดส่วนที่เขาแนะนำดีกว่าตัวนี้ผมก็แนะนำ100
ก็ไม่ดี
ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรฉีดก็ทั่วไปแต่ต้นนี้ผมอัดไงแล้วก็ผลตอบรับก็คือว่า มันเอาไปหมดเลยมันใช้หมดเลยแล้วมันก็ปี๊ดแบบ เอ้ยมันมีเคสนี้จริงๆนะ เคสนี้
<laughs> อันนี้จะเหมือนน้ำเต้าละ
ก็ดูคราบดิดูคราบเนี่ยคือคราบฮอร์โมนไข่นมทั้งนั้นนะที่ผมฉีดเนี่ยผมอัดเขาอะผมฉีดที่ดอกเลยนะผมฉีดหมด โอ้โหอลังการ
เราก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะฮอร์โมนเหลือๆแล้วก็ฉีดปั๊บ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 
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไปเร่งเขาเกินไปก็ไม่ดีเนาะ
เร่งเขาเกินไปก็ไม่ดี
เขาก็บอกว่าต้นมันจะโทรมด้วย
แต่ที่เห็นอย่างหนึ่งคือมันแยกชั้นเลยนะใบแยกชั้นเป็น layer layer เลย
มิงขุดอะไรอีกอะ
มันเอาไอ้นั่นฝังไว้แล้วมันไปขโมยนกมา
เน่าแล้วมั้ง
มันไปเจอซากนกมา
นอน เย็น ก็นั่นแหละอ่ะสำหรับคนที่งงว่าเราพูดถึงฮอร์โมนอะไร
สำหรับคนที่งงนะครับนี่คือฮอร์โมนไข่ขาว สูตร high แคลเซียมและฟอสฟอรัสสูงนะครับสูตรเทอร์โบนะครับ
เร่งดอก
เร่งดอกเร่งผล
บำรุงใบ
เร่งเขียวสูตรนี้ครบจักรวาลนะครับใช้ตั้งแต่ต้นเล็กยันต้นโตได้ทุกพืชนะครับตั้งแต่พืชผักสวนครัวยันมะละกอในไร่นะครับอันนี้ผมทดลองแล้วเนาะแล้วก็มันได้ผลมันรุนแรงมากเลยนะมันได้ผลดีเกินคาด
มันไม่ถึงขั้นรุนแรงหรอกค่ะแต่คือใช้ในบ้านทั่วไปไม่เป็นไรแต่เราใช้แบบเยอะแบบ
อ่ะ
อู้เป็น 10 20เท่าละอัดแบบ
โดสมันนะโดสมัน ใช่ ข้อดีแล้วก็ข้อเสียมันมีข้อเสียอย่างเดียวนะครับฮอร์โมนที่เราทำเองตามหมักเองตามธรรมชาติสูตรนี้ของผมนะครับข้อเสียของมันก็คือเราไม่รู้ปริมาณของสารอาหารที่แน่นอน
ที่แท้จริง
ที่แท้จริงอย่างเช่นเฮ้ยมันมีแคลเซียมเท่าไหร่กันแน่วะเฮ้ยถ้าให้นั่งคำนวณจริงๆยากมากนะ
อ้อยสมิง
ต้องไปรื้อฟื้นมันมีฟอสฟอรัสเท่าไหร่กันแน่นะครับแต่ถ้าเราซื้อฮอร์โมนอย่างผมใช้ยาร่านะเขาก็จะมีบอกสัดส่วนมาเลยว่ามันมีกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่นะเป็นสารตัวนี้นะเวลาผสมกับน้ำเป็นเท่านี้นะกี่เปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้นะครับก็เป็นปริมาณที่พืชเพียงพอต่อความต้องการเขาจะบอกว่าเลยว่าพืชตระกูลนี้ใช้เท่านี้พืชประมาณส้มโอใช้เท่านี้มะนาวใช้เท่านี้ต้นกล้วยใช้เท่านี้แตงกวาใช้เท่านี้
แตงกวาใช้เท่านี้
มะเขือมะละกอใช้เท่านี้เขาคำนวณมาแล้วแต่ตรงนี้ของเรานะครับ เราไม่มีตรงนั้นไง แล้วผมบางทีผมมาเอามาลองใช้ ผมก็แอบคิดไปเฮ้ยมัน overdose หรือเปล่าวะมันแบบมันเยอะไปหรือเปล่า
เกินไปนิดนึงไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนิดเดียวไม่เป็นไรแต่วันนั้นผมอลังการผมแทบหนึ่งถังหนึ่งต้นเลย
มาก มาใช่มากนิดเดียวไม่เป็นไรแต่คือเราเหลือประมาณครึ่งถังมั้งแล้วก็อัดต้นนี้ไปเลยอย่างเงี้ยว่าก็กระฉูดกระฉาด
test ไง อีกอย่างนึงครับเวลาใช้เสร็จแล้วเวลากรองเสร็จแล้วนะ
เอาพลาสติกมาคลุม
ผมว่าเปลี่ยนฝาดีแล้วไม่จำเป็นต้องไอ้นี่ละ
แก๊สหมดละ
ต้องเจาะรูแล้วแก๊สหมดแล้วเพราะว่าประเด็นที่ผมเจอ <laughs> มดเข้า มดมันยังเข้าอยู่ในนี้มันยังมีน้ำตาลอยู่
โอเคค่ะ
มดเข้ามากินก็เดี๋ยวจะกรองเอามดออกแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนฝาละ
ฮอร์โมน
บางทีมันอาจจะเร่ง
ฮอร์โมนเนี้ยดีแต่ว่าปริมาณการใช้อ่ะ
ใช่ ปริมาณการใช้เนาะผมอาจจะฉีดเยอะเกินไปทีนี้มา
ใช่
ไขข้อข้องใจนะครับ หนึ่งเลยเรื่องราคาก่อน เรื่องราคานะครับผมเรื่องราคา
เทียบกัน
กับปริมาณการใช้นะ
เทียบกันจะๆเลย
เทียบกันจะๆเลยนะครับ
ให้เท่าไหร่
หาดูนะครับ
มี ค่าบอล
เข้าฉากอีกแล้วตัวนี้นะครับ ในหนึ่งขวดนี้นะในหนึ่งขวดนี้นะประกอบไปด้วยไข่4ใบไข่4ใบใบละ5บาทก็20บาท นมหลัก10บาทนมเสริม10บาท บีทาเก้นอีก 2ขวดก็ขวดละ10ก็40รวมเป็น60บาท
แล้วก็คู
ขวดนี้นะครับ60บาทนะ ได้น้ำ1ลิตร แล้วปริมาณการใช้ของเขานะครับ ได้แต่เต็มขวดนะผสมน้ำได้ถึง200ลิตรนะครับเพราะว่าเราใช้100ซีซีต่อน้ำ20ลิตรประมาณนี้นะโอเคนี่คือราคากันนะครับขวดนี้60บาท ต่อมาขวดนี้ นะครับ ขวดนี้300ขวดนี้300ตีไปเท่านี้หาซื้อได้ในราคานี้จริงๆที่280ด้วย
แม็กแท็ก400ค่ะ
แม็กซ์400เลยเหรอ
จ้ะ
38ได้ไหม
ก็ถ้าหาได้ก็ดี
หาได้ประมาณ38ตัวนี้ประมาณ208หาได้ประมาณนี้อยู่ที่ราคานี้นะครับอยู่ที่ราคานี้ นะครับผมทีนี้ พูดถึงปริมาณการใช้เราจะเทียบกับถัง200ลิตรนะ200ลิตรเลยนะเวลาผมฉีดฮอร์โมนต่างๆผมจะผสมน้ำในถัง200ลิตรถังใหญ่เลยนะครับ ตัวเนี้ย ผมต้องใส่ไป1ขวด ก็คือ60บาท
หมดเลย
หมดเลยหมดเลย1ขวดเลยทำ1ขวดเทใส่ไปหมดเลยน้ำ200ลิตรถังใหญ่เลยนะ ตัวเนี้ย ผมใส่ไปถ้าน้ำ200ลิตรผมใส่ไป100ซีซี ตอนนี้ผมก็ใส่ไป100ซีซี นะครับใน1ขวดนี้1ลิตรนะถ้า ขวดละ280หรือตีไป300แล้วกันตีไป300ตัวนี้ผมก็จะใส่ไป30บาท ตอนนี้ผมก็จะถ้ามัน380หรือ400ผมก็จะใส่ไป 10% มันก็เท่าไหร่นะตีไป40บาท รวม2ขวดนี้ที่ผมใช้1ครั้งผมใช้แค่70บาท
อือฮึ
ขวดนี้ผมใช้60บาทเห็นความต่างไหมครับ ราคา พอๆกันนะ
อืม
จริงๆ
ฮอร์โมนทำเองกับ
ฮอร์โมนทำเองกับไอ้ตัวเนี้ยกับปริมาณการใช้ที่ผมใช้อ่ะในน้ำ200ลิตรอ่ะราคาต่างกัน10บาท
อันนี้เราพูดถึงปริมาณการไล่
พูดถึงปริมาณไร่นะปริมาณไร่ของผมไร่นะครับฉะนั้น
ใช่
ถ้าในไร่ที่ผมใช้ผมยังเลือกตัวนี้อยู่
ค่ะ
จบกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผม
จบกว่า
จะแนะนำนะครับสำหรับท่านที่ปลูกไม่เยอะถ้าการที่จะซื้อ2ตัวนี้มันดูเป็นการลงทุนที่แบบอาจจะยิ่งใหญ่ <laughs> อาจจะ ลอง
มะละกอบ้านนั่นแหละ
เอามะละกอบ้านแล้วกันโอเค
ปลูกไม่กี่ต้นน่ะ2ขวดนี้ก็ใช้ได้ประมาณปีหนึ่งอะ
ใช่ เป็นปีนะถ้าปลูกไม่กี่ต้นใช้ได้ประมาณ3ปีแบ่งกันทั้งหมู่บ้าน ถ้าเราทำเองมันก็สะดวกเรา มันก็อุปกรณ์มันก็ หาได้ตามบ้านตามอะไรเนาะมันก็ไม่ได้ยากเย็นนะครับก็จะแนะนำให้เป็นตัวนี้มากกว่าประสิทธิภาพ ตัวนี้นะครับถ้าเทียบตัวนี้เป็น10เต็ม10เอาเป็น 100% แล้วกันถ้าเทียบตัวนี้เป็น 100% เทอร์โบคู่ที่เราทำเองตัวนี้นะครับผมให้ 60-70%
เพราะ
เพราะว่า จากการที่ดูแล้วอ่ะ มันที่เกือบเทียบเท่านะแต่มันก็จะมีจุดบางจุดที่
ข้อด้อย
ข้อด้อยอยู่อาจจะเป็นเรื่อง เกี่ยวกับสารอาหารบางตัวนะครับเกี่ยวกับเรื่อง
ปริมาณสารอาหาร
ปริมาณสารอาหารนะครับที่เรา จะบอกว่าไงเดีย ในเนี้ยเราไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรบ้างผมบอกตรง ใช่ไหมครับ
ใช่
ผมดูแค่ฉลากขวดนมแล้วก็ในไข่ในอะไรต่างๆมันมีสารอาหารพวกแคลเซียมฟอสฟอรัสแมกนีเซียมโพแทสเซียมมี everything ทุกสารอาหารเลยนะครับ <laughs> กระทั่งคอลลาเจนน่าจะมีอยู่ด้วยนะในเนี้ยใช่ไหมครับแต่ตรงเนี้ยเขาผ่านการวิจัยมาแล้วนะครับว่าพืชต้องการสารอาหารพวกนี้แล้วเขาก็ใส่มาตามที่พืชต้องการมีสารอาหารเสริมเพิ่มเติมอีกด้วยนะ ผมเลยว่าตัวนี้น่าจะได้
ในปริมาณเท่าไหร่
ในปริมาณที่เหมาะสม
สารอะไรมีกี่เปอร์เซ็นต์เขาคำนวณมาให้หมด
ใช่แล้ว ใช่ แล้วก็เขาบอกด้วยว่าปริมาณการใช้เหมือนเขาวิจัยมาแล้วนะครับว่าพืชชนิดนี้ใช้10 ซีซีนะพืชชนิดนี้ใช้แค่5 ซีซีนะพืชชนิด่นี้ใช้แค่15
ใช
ซีซีนะ
ข้างขวดเขาจะมีบอกว่าเป็นแตงกวาใช้เท่านี้
เขาจะมีบอกไว้เลย ถ้าได้ถั่วใช้เท่าไหร่ข้าวใช้เท่าไหร่ใช่ไหมครับเราก็อย่างส้มโอใช้เท่าไหร่อย่างหมวดของเราเนี่ยอาจจะอยู่ในหมวดของส้มโอหรือว่าอาจจะอยู่ในหมวดของส้มเราก็
อ่า เทียบเอาเทียบเอา
เทียบเอาจากขนาดของต้นอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวนี้เราไม่รู้เลยว่า มันมีปริมาณ อะไรมาเท่าไหร่
อะไรเท่าไหร่
ส่วนสัดส่วนที่ผมใช้ผมก็ใช้ตามที่ผมเคยใช้มานะครับผม
ก็100 ซีซี
ใช่100 ซีซี
ต่อน้ำ
มันอาจจะมากไปน้อยไปอันนี้ผมไม่ทราบได้เลย
100 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
ใช่ก็ประมาณ
จริงๆเราคิดว่ามันน่าจะเป็นสัดส่วนที่เหมาะสมแหละแต่เวลาเอาไปใช้อ่ะ
อาจจะมากไป
ใช้มากไป อืม
ไม่ต้องตกใจนะครับถ้าเราอ่ะถ้าไข่หนึ่งแผงมันสามารถ ให้สารอาหารเท่ากับมะละกอ1ไร่เอ้ยมันเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
มันทำได้จริง
มันทำได้จริงนะครับผม
เพียงแต่ว่ามันไม่มีอะไรรองรับ
ใช่ตัวนี้นะครับทีนี้นะครับ จะบอกว่าอะไรดีเรื่องราคาเราเคลียร์ไปแล้วเนาะเรื่องประสิทธิภาพผมให้ตัวนี้
ประสิทธิภาพ
60-70% นะครับถามว่าในสวนถ้าเอามาทดแทนได้ไหมตัวนี้ ผมว่า ตัวนี้จะตอบโจทย์กว่า
ทดแทนได้ไหมมัน
ทดแทนได้ไหมประสิทธิภาพอาจจะลดลง เรื่องระยะยาวเรายังไม่ทราบเรื่องการส่งผลระยะยาวแบบว่าการบำรุงพอเราฉีดพ่นเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ
เขา จะดื้อหรือเปล่า
จะดื้อหรือเปล่าหรือว่า ไม่เพียงพอหรือเปล่าหรือว่าตอนนี้ยังไม่แสดงการหรือเพราะว่าต้นมันยังสมบูรณ์มากๆจากการที่ฉีดตัวนี้มาเป็นเวลานานหรือเปล่าเกินไปไหมหรือว่าบางทีอาจจะ
เปล่า
ไม่พอกว่ามันจะแสดงอาการออกมามันก็ใช้เวลาเราก็เลยยังไม่อยากเสี่ยงตรงนี้นะครับ
อีกอย่างหนึ่งมันมี ความเสียเวลาที่เราต้องมานั่งทำ
ใช้เวลาด้วย ผมต้องมานั่งทำทุกวัน ครั้งหนึ่งผมฉีดผมก็ต้องใช้ไอ้ตัวนี้ประมาณ 3-4 ขวดอีกละผมคั้นผมจะหมักเป็นถัง200 ลิตรเลย มันก็ไม่โอเค
<laughs> อันนี้เราพูดในมุมมองของ
ในมุมมองของเศรษฐกิจ
10 กว่าไร่10
10 กว่าไร่นะ
ใช่
ถ้า1 ไร่หรือเล็กๆโอเคตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้นะ
ใช้ดีอยู่ใช่สนับสนุนก็ทำได้
ตอบโจทย์ได้ ทุกอย่างดีหมดแต่อยู่ที่ว่าเราเลือกเอาไปใช้
ให้เหมาะสม
แบบไหนมากกว่าเอาไปใช้ให้เหมาะสมนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับอย่างถ้าทำเป็นสวนทำเป็นธุรกิจก็5 ไร่ 10 ไร่ขึ้นไปประมาณนี้ผมยังแนะนำตัวนี้ไป อาจจะ 2-3 ไร่ก็แนะนำตัวนี้แหละถ้าเราปลูกขายนะผมแนะนำแต่ถ้าเราปลูกไว้ ข้างบ้านปลูกไว้ทดลองปลูกไว้อะไรก็ตัวนี้ก็พอทดแทนได้สารอาหารครบถ้วนอาจจะมากด้วยซ้ำนะครับอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำนะ บางทีมากไปมันก็ล้นมันก็เกิดภาวะผมก็ตกใจนะ ใบนี่คือแบบมันอลังการมันแยกชั้นเลยเห็นได้ชัดเจนแล้วก็ลูกมันทะลุออกมาถามว่าดีไหม <laughs> มันก็จะเป็นแผล เพราะว่า ดอกที่รัดมันยังไม่แห้งหลุดออกมันก็เป็นแผลเดี๋ยวไปดูนะครับผม
โอเค
โอเค
ก็
ไขข้อสงสัย ราคาเคลียร์วิธีการใช้เคลียร์ปริมาณการใช้เคลียร์นะครับประสิทธิภาพเคลียร์นะครับผม
ประสิทธิภาพ
ส่วน อะไรอยู่ข้างในบ้างไม่รู้
ไม่รู้จริงๆคุณสมบัติในการเร่งดอก
<laughs> คุณสมบัติ ฟอสฟอรัสเร่งดอกเนาะเร่งดอก
ติดผลดี
ติดผลอะไรต่างๆนะครับโพแทสเซียมในไข่อะไรอลังการมากเลยนะครับมีหมด
ใบเขียว